เนี่ยอันที่ตายก็ตายนั่นจ้ะ อันที่อยู่ก็อยู่นะจ๊ะมะนาวยังแข็งแกร่งอยู่ เหลือเชื่อเลย อันนี้ ตายไปครึ่งต้นนะจ๊ะแล้วอยู่ครึ่งต้นนะจ๊ะ ตอนนี้ต้น ฝั่งนี้ตายเนี่ยมีใบออกมานะจ๊ะนิดหน่อย ก็ เป็นกำลังใจให้จ้ะ ตอนนี้ตรงดินตรงนี้มัน ตอนน้ำท่วมมันถล่มลงไปด้วย รากออกมา รากกระทบกระเทือนก็ตายไปครึ่งต้น มะนาวหวาน โอนบ้านเราอยู่โน่น มะม่วงนี่เป็นต้นไม้ทนน้ำเพิ่งจะรู้ โอ้ยลมแรงค่ะ นี่จำปาดะเกลี้ยงค่ะ ยังไม่ได้ตัดออก นี่นะคะข้างบ้านเรา น้ำเริ่มแห้งแล้ว <laughs> เริ่มแห้งหลังจากเกือบ3 เดือน น่าจะ3 เดือนแล้วไหม ก็คือเนี่ยค่ะถ้าเป็นนาเนี่ย เขาคันไม่ได้ทำแบบคันนาสูงเนี่ย จะเห็นคันพึ่งโผล่หลังจากผ่านมา3 เดือนนะคะ ที่น้ำท่วม แล้วเดี๋ยว นั้นก็เขาจะรอน้ำลดแล้วถึงจะปลูกรอบหน้าถัดไป เนี่ยน้ำเพิ่งจะโผล่สันคันมา แต่บ้านเราเนี่ยที่เราทำโค้งหนองนาไว้คันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้กั้นน้ำได้แล้วก็สามารถสูบน้ำออกจากที่ไปได้ก่อนหน้านี้จะเป็นเดือนเหมือนกันต้นไม้ก็รอด เยอะเหมือนกันค่ะ ข้อดีของ การปรับปรุงพื้นที่ให้เหมาะสม ถึงน้ำจะท่วมเข้าบ้านเราได้ปีนี้แต่เราก็สามารถกู้ที่ได้เร็วกว่า คนที่ไม่มีคัน บริเวณรอบๆหลายๆแปลงก็ยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านทำนาแต่บางบ้านที่เป็นบ้านคนก็น่าสงสารเหมือนกันก็มี น้ำสูงอยู่เหมือนกันก็มีค่ะ นั่นนกมากินปลาเพราะว่า ปลาเยอะมากเลย ช่วงไม่นี่นะมีน้ำปลาเล็กปลาน้อย เราจะไต่ลงไป จะตกลงมาไหมเนี่ย ให้ได้ดู สวยเลยค่ะบ้านเหมือนอยู่ริมทะเลเลยค่ะตอนนี้ จริงๆอาจจะเสียงดังรบกวนนิดนึงนะคะก็คือเสียงลมล้วนๆค่ะไม่ใช่เอฟเฟกต์ อากาศเย็นมากจริงๆนี่น้ำใสเลยนะคะ เพราะมันตกตะกอนอยู่นานหลายเดือน น้ำใสอย่างกับป่าชายเลนเราเหมือนอยู่ ป่าชายเลนเลย นั่นๆๆฝูงนกบินค่ะบินบินบิน ของเราพอน้ำลดแล้วต้นไม้ก็รอดแล้วนะคะ หญ้าก็เป็น สิ่งที่งามที่สุดในสวนนี้เช่นเคย <laughs> ทุ่งหญ้ากลับมาแล้ว จากแห้งๆ <coughs> โอ้ยหนาวค่ะ นก ขึ้นมาหากินตอนเช้า เราถ้าเป็นไผ่ เราปลูกไผ่ประมาณฤดูแล้งสร้างบนอย่างเงี้ย อ๋อก็ใหญ่เริ่มเหมือนกันค่ะไม่มีใครเป็นอะไร ก็เลือกพันธุ์ที่มันเหมาะสมกับพื้นที่อะค่ะ ที่เราถ่ายครั้งที่แล้วตอนน้ำท่วมนะคะ ก็ยังท่วมอยู่ <laughs> แต่น้อยมากแล้ว แล้วเมื่อกี้ไปดูน่าจะประมาณครึ่งแข้งเอง ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่ประมาณครึ่งอก โอ้ยยาวไปนู่นแล้วค่ะ ยาวไป สุดตานู่น เราไปดูเจ้าเหมียวซิทำอะไรอยู่นะ เข้ากล้องอ่ะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้น คลิปนี้จะ บรรยายน้อยนะคะ อยากให้ฟังเสียงธรรมชาติตอนเช้า ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ